วิบูลพัฒนกิจ ดุษฎีบัณฑิตกิติประสาทพระอุปัชฌาย์ เจ้าวัดเจ้าวาดวัดหัวกระบือครับที่จะได้เมตตาเป็นองค์แสดง พระธรรมเทศนา นะครับในวันอาสาฬหบูชาครับ ลำดับแรกนะครับขอตัวแทนจากอุบาสกอุบาสิกาทั้งสองท่านนะฮะ ท่านแรกก็จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยท่านที่สองก็จุดเทียนสอนธรรม ที่ดวงธรรมาเทศนะครับ ท่านแรกครับพี่เชนครับตัวแทน พิรักษ์ก็ได้ พี่เชนทุกท่านตั้งใจพนมมือไว้นะครับ เกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับเดี๋ยวตั้งใจ บูชาพระรัตนตรัยสมาทานศีลรับศีลพร้อมๆกันนะครับ อิมินาสกาเลนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ธัมมังอภิปูชยามะสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สาธุมยังพันเตวิสุงวิสุงรักนทายาติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามาติยัมปีมยังพันเตวิสุงวิสุงรักนทายาติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิโลกาธิปติสหัมปติ กัตอัญชลีอันทิวลังอายาตถา
สันติทะสตาปลทัคคชาติการเทเสตุ ธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
ประดับสติปัญญาบารมีของญาติโยมพระสาธุชน ที่ได้ตั้งใจมาสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีกัน เนื่องในวันอาสาฬหบูชาในวันนี้ ก็แลในวันอาสาฬหบูชานี้ ญาติโยมพระสาธุชน ที่ได้มีกุศลศรัทธาไม่ได้ปล่อยวันเวลาให้ล่วงวันผ่านไปโดยไร้ค่าไร้ประโยชน์ ได้ใช้โอกาสใช้วันเวลาสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดี สร้างบารมีกันตลอดกาลตลอดเวลานับว่า เราท่านทั้งหลาย ตั้งตนอยู่ด้วยความไม่ประมาทไม่ขาดสติ มีโอกาส มีเวลาก็ตั้งใจสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีไว้นี่โยมเป็นกำไรชีวิตของเรา โยมก็ได้มาบวชสมาทานรักษาศีลอุโบสถกันตลอดทั้งคืนแล้วก็ในช่วงค่ำคืนวันนี้ ก็เป็นคืนของวันอาสาฬหบูชาเราก็จะได้มาร่วมกัน เวียนเทียน รอบ อุโบสถหลวงพ่อโตเพื่อเป็นการ ถวายสักการะบูชาต่อองค์พระรัตนตรัยคือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ ฉะนั้นในโอกาสวัน อาสาฬหบูชาเช่นนี้เป็นวันเรียกวันบุรณมี ดิถีแห่งอาสาฬหบูชา คือเป็นวัน ที่ญาติโยมและสาธุชน ได้มาสมาทานศีลรักษาอุโบสถศีลกัน แล้วก็เป็นวัน ฟังธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งมีพระพุทธานุญาตไว้ ในอุโบสถขันธกะคัมภีร์พระนิกาย และวันนี้เป็นวันอภิลักขิตสมัยอภิลักขิตกาล คือเป็นวันสำคัญวันหนึ่ง ในทางพระพุทธศาสนา เพราะว่าอะไรเพราะเป็นวัน ที่พระองค์ทรงประกาศพระศาสนา เป็นครั้งแรกหลังจากที่พระองค์พระองค์ได้ทรงตรัสรู้ อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในวันวันเพ็ญวิสาขบูชาแล้ว และพระองค์ก็ยังได้ ทรงหวนระลึกนึกถึงว่าธรรมะที่พระองค์ได้ทรงตรัสรู้แล้วนั้น จะมีผู้ผู้ใดให้ได้รู้แจ้งเห็นจริง ตามหลักธรรมคำสั่งสอนที่พระองค์ได้ตรัสรู้แล้ว ดังนั้นพระองค์ก็จึงหวนระลึกนึกถึง ผู้มีพระคุณคืออาฬารดาบสและอุทกดาบส ซึ่งได้เคยอุปการะอุปถัมภ์ พระองค์มาเมื่อพระองค์ได้ทรงออก ออกบวชหรือวิเทศกรรม แต่ว่าก็ได้ทราบว่าท่าน ดาบสทั้งสองนั้นได้ถึงแก่กรรมหรือว่าละสังขารไปแล้ว ก็ได้มาหวนระลึกนึกถึง ปัญจวัคคีย์หรือเบญจวัคคีย์ฤาษีทั้งห้าที่ได้เคย ดูแลอุปถัมภ์พระองค์มาในระยะหนึ่ง แต่เมื่อเห็นว่าพระองค์ ทรงคลายความเพียรแล้ว ก็ทรงทอดทิ้งไป แต่พระองค์ที่ทรงคลายความเพียรได้ว่าไม่ใช่ทางแห่งการตรัสรู้ ก็จึง เลิกละจากการอดอาหารจากการบำเพ็ญทุกขกิริยาแต่ว่ามาบำเพ็ญทางจิต จึงได้บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เมื่อบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้วในพระองค์ ทรงเป็นผู้ที่มีความกตัญญูเป็นเป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่าง ระลึกนึกถึงแม้แต่บุคคลธรรมดา ไม่ใช่พระ แต่เคยอุปการะพระองค์คืออุทกดาบสและอาลาดาบสซึ่งได้เคยดูแลรับใช้มาระยะหนึ่งแต่ท่านทั้งสองก็ได้ ละสังขารไปแล้ว เมื่อได้ทราบว่าท่านทั้งสองละสังขารไปแล้วก็ยังหวนลึกนึกถึง ดาบสทั้งห้าก็ได้ทอดทิ้งพระองค์ไปเช่นกัน นะเห็นว่าพระองค์ ทรงคลายความเพียรคือไม่เรื่องอดอาหารเรื่องทุกข์ทรมานกายพระองค์เห็นว่าไม่ใช่ทาง ก็จึง หันมาบำเพ็ญเพียรทางจิต จนได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ แล้วนะพระองค์ เดินเสด็จไปหา นะไปเพื่อจะแสดงธรรมให้เขาได้รู้แจ้งแทงตลอดในธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ นี่ความกตัญญูรู้คุณ พุทธองค์เป็นแบบอย่างนะเป็นแบบอย่างของพวกเรา ปวงชนชาวไทยทั้งชาติ นั้นเราท่านทั้งหลายผู้ใดก็ตามที่มีพระคุณต่อเรา จงอย่าลืมพระคุณ และก็จงอย่าอกตัญญูคือไม่รู้คุณไม่รู้คุณก็ยังไม่พอต้องต้องไม่เนรคุณนะต้องไม่เนรคุณผู้ที่มีพระคุณต่อเราเพราะนั้นบุคคลที่มีพระคุณต่อเรานั้น ท่าน โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ นั่นเป็นผู้ที่มีพระคุณต่อเรามาก เลี้ยงดูเรามาตั้งแต่เล็ก แต่เด็กจนโตหรือว่าเนี่ยพุทธองค์นะได้ทรงประกาศพระศาสนามา เป็นเวลาถึง สองพัน กว่าปีแล้วฉะนั้นพระองค์ก็ระลึกนึกถึงบาดาบสทั้งสองแล้วก็มันปัญจวัคคีย์ฤาษีทั้งห้าเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำ เดือนแปดในสมัยพุทธกาลเมื่อ สองพัน กว่าปีมาแล้วนะ ก็ถือว่าเป็นวันสำคัญเป็นวันในประวัติศาสตร์สำคัญวันหนึ่ง นับตั้งแต่พระองค์ตรัสรู้แล้วนะก็ได้เสด็จไปประทับอยู่ณร่มไม้ อัจจปานนิโคธและได้ทรงพิจารณาถึงธรรมที่ได้ตรัสรู้แล้วว่าเป็นคุณธรรมที่ลึกซึ้งนะที่พุทธองค์ตรัสเนี่ยตรัสรู้นั้นเป็นธรรมที่ลึกซึ้ง ยากที่บุคคล จะรู้แจ้งแทงตลอดเห็นจริงได้ นะฉะนั้นก็จึงได้ระลึกนึกถึง ท่านดาบสทั้งห้าแล้วก็ เสด็จไปหาและเขายังไม่ต้อนรับเลยโยม ดาบสทั้งห้าท่านเบญจวัคคีย์ไม่ยอมต้อนรับนะแต่พระพุทธองค์ก็ทรงตรัสว่า เรา จะมา ชี้แจงแสดงธรรมแนะนำสั่งสอนในนักที่โยมฉะนั้นเชื่อเมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว พราหมณ์ทั้งห้าก็จึงยอมรับนับถือและยอมฟังพระธรรมเทศนาที่พระองค์ทรงแสดงก็มีธรรมจักรกับพระสูตรที่เราได้ยินได้ฟังกันเป็นประจำนะ มานังเทวานังเราสวดกันประจำพระที่วัดหัวกระบือก็สวดกันเป็นประจำอาจจะที่สำคัญสำคัญนะใจความสำคัญคือปวัติเตจะภควตา ส่งไปถึงสวรรค์ชั้นทั้งหลายทั้งปวงแต่ที่ว่าเอวเมสุตังเอกังธรรมะ เพราะย้อนเท้าความ ทั้งหมดนะ ว่าตั้งแต่ตรัสรู้แล้วมีอะไรบ้างแต่ที่สำคัญสำคัญ คือตั้งแต่ปวัติเตจะภควตาธรรมจักเตธรรมจักรเนี่ยที่เราเราสวดกันเป็นประจำทุกวัน หน้าที่อุโบสถวัดกระบือนี่เราก็สวดทุกวันแล้วไปสวดมนต์ตามบ้าน ก็หลวงตาก็จะสวดเป็นประจำนะฉะนั้น เสร็จแล้วเมื่อ พระองค์ได้ทรงแสดงธรรมจักรกับพระสูตรแล้ว ท่าน เบญจวัคคีย์ฤาษีทั้งห้าโดยมีท่านอัญญาโกณฑัญญะก็ได้ดวงตาเห็นธรรมนะได้ดวงตาเห็นธรรมแล้วก็จึงได้ทูลขอ บวช หรือขออุปสมบทต่อองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า แต่พระองค์ก็จึงได้ทรงแสดง จึงได้ทรงบรรพชาอุปสมบทบวชให้ด้วยเพียงถ้อยคำเพียงสั้นๆว่าท่านเธอจงเป็นภิกษุมาเถิด จงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบแค่นี้เป็นพระแล้วโยม สมัยโบราณ ที่หลักแค่นี้เป็นพระแล้ว แต่ว่ามายุคหลังหลังจากท่านโยโกฏยะพระยาโกฏยะได้บรรลุธรรมแล้ว ก็อีก พราหมณ์ทั้งสี่นั้นก็ทูลขออุปสมบทก็จึงได้ตรัสว่า เธอจงเป็นภิกษุ เอวเม
พร้อมแล้วครับ
สังฆสา โอโนชยามะ สังโฆ สังโฆ มานิ เจ้ากรรมนายเวร ตลอดกาลนานเทอญ
นะโยมที่กดน้ำไปก่อนครับ
สา
อาโยมถวายสังฆทานที่มาที่หลัง
สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย พระ
ข้าวไปให้โยมด้วย ต่อ
เรา
ต่อมาตรงนี้ได้เลยครับ มาตรงนี้ได้เลยครับ กาแฟก่อนบอสไปช่วยกาแฟก่อนนี้ ได้ยินไหมพอประมาณ ได้ยินไหม
สังกปาจันโทปนะโสตังมณิโส
ยกไปตรงนู้นเลย ยกไปตรงนู้น
ติตันโตยันตาอภิวาทนาเสเลสเนจังมุตตาปจายโน จัตตาโลธรรมวาตาติอาโนสุขังพลังแคล้วคลาดปลอดภัยไม่เจ็บไม่จนเลยตลอดปีตลอดไปสาธุเจริญพรจ้า
ไปไหนแล้ววะเลย